True Young Producer Award โดยทรูปลูกปัญญาในหัวข้อยั้งก่อนคลิกคลิกเมื่อชัวร์
มันนึกว่าเราไปบนขวาล่าง
Lewis. It's North Macedonia
อืม กำลังช็อตเลย โอ้ย
แจ้งหนี้ อันนี้ก็ใบแจ้งหนี้ โอ๊ยจะเอาตังค์ที่ไหนมาจ่ายเนี่ย เฮ้ย คืนภาษี โอ๊ย
กดไม่คิด ติดกับดักโกงออนไลน์